กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมก็มี Action Figure ตัวหนึ่งนะครับจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ากว่าที่ผมจะได้ Action Figure ตัวนี้มานะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าในวันที่เขาเปิดวางจำหน่าย ผมเองอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปซื้อได้ แล้วก็เงื่อนไขของร้านก็คือ ต้องไปซื้อหน้าร้านพร้อมแสดงบัตรประชาชน 1 คนต่อ 1 กล่องเท่านั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า กลัวว่าเดี๋ยวของจะหมดร้านซะก่อนนะครับ ก็เลยเดือดร้อนเพื่อนๆ เดือดร้อนคนรู้จักนะครับ ให้ช่วยไปดูให้หน่อยว่าของยังอยู่ไหมนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในมือแล้วนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็น Action Figure นี้นะครับ เป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Spy Family ชื่อ อาเนีย Forger นะครับนี่ครับ น้องอาเนียนะครับที่ผมชอบเนี่ยจริงๆ คือผมก็ไม่ได้ดูอนิเมะเท่าไหร่นะ แต่ว่าด้วยความที่แบบน้องเขามีใบหน้าเห็นไหมหน้าที่ผมใส่ไว้ตรงกลางนะเนี่ยมันเป็นหน้าตลกตลกอย่างนี้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้อยากจะเอามาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหให้ใบหน้ามาด้วยกันถึง 5 ใบหน้านะครับ ด้านหลังนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ ขนาดก็สูงน่าจะไม่เกิน 3 นิ้วเนาะแต่ว่ามันก็น่าเล่นดีแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปดูด้านในกันนะครับว่าตัว อาเนีย Forger จะมีอะไรมาบ้างครับ มารีวิวกันแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะกล่องของ S.H figuarts นะครับ อาเนีย Forger นะครับ ทีแรกผมก็อ่านว่าอัญญานะ ดูตรงชื่อนะแต่เขาบอกว่าให้อ่าน A ตัวหนึ่งแล้วก็ NYA ตัวหนึ่งอ่านว่าอาเนียนะครับ นี่นะครับลักษณะกล่องก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็เป็นกล่องไซส์มาตรฐานของทาง S.H figuarts จากทางค่ายบันไดเขานะครับ แล้วก็นี่นะครับก็เห็นว่าจะมีใบหน้าแถมมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความภาษาไทยนะครับ เพราะว่าผมซื้อผ่านตัวแทนในประเทศไทยนะครับ แกะสติกเกอร์ออกดูครับ ก็จะเป็นลักษณะทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นถาดพลาสติกนะครับ ที่อยู่ด้านในกล่องอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมานอกจากใบหน้าแล้วอย่างอื่นแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูกันในถาดพลาสติกครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็น Basic Action Figure ที่มีใบหน้าให้มาด้วยกันถึง 5 ใบหน้านะครับ แล้วก็มีมือเปลี่ยนมาด้วยกันถึง 2 คู่นะครับที่เปลี่ยนมาให้เนาะ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรแถมมาเลยนะครับ ไม่มีกระเป๋าไม่มี prop ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็น Basic Action Figure ธรรมดานะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยจำได้นะครับสำหรับเพื่อนๆสายที่ชอบถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวใช่ไหมครับ ก็เมื่อครั้งหนึ่งเพื่อนๆเคยชอบ Action Figure โยซึบะนะครับน้องโยนะครับ วันนี้นะครับผมว่าอาเนียก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆควรมีติดกระเป๋าเอาไว้นะ เพราะว่านี่ฮะดูใบหน้านะครับบองแบลนะหน้าเดิมๆ แล้วก็ใบหน้าที่แถมมาเนี่ยโอ้โหแต่ละหน้าล้วนมีคุณค่าทั้งนั้นนะครับ มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีใบหน้าที่กวนโอ้ยมีใบหน้าที่เป็นมีมอะไรประมาณนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับจะเอาไปเล่นนะครับ มาดูจุดขยับนะครับ ก็ ขออนุญาต warm joint ก่อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้บางทีดึงมาแล้วกลัวจะหักนะครับ แต่โดยปกติแล้วมาตรฐาน QC ของทางบันไดเขาก็โอเคแล้วนะฮะ นี่ครับ แต่ว่าด้วยเนื่องจากว่าข้อต่อน้องเป็นแบบเล็กๆนะครับ ก็ต้อง ค่อยๆขยับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหักขึ้นมาจะวุ่นวายเนาะ ส่วนเท้าส่วนหัวเข่าก็พับได้นะครับนี่ฮะ อันนี้ด้วยความที่ว่ามันบรรจุมาในกล่องใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องมาดัดสักเล็กน้อยนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบชุดเป็น พลาสติก PVC ไหมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะขยับ ได้เหมือนกับยางนะครับ มันก็จะแข็งๆอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> จุดขยับก็จะมีแค่ช่วงไหล่ข้อศอก หัวเข่าแล้วก็ในส่วนของข้อเท้าแค่นั้นเองเนาะ นี่นะครับ ขามันก็จะเล็กๆนะครับ อาจจะว่ายืนลำบากสักนิดนึงนะครับ นี่ครับวัดกับไม้บรรทัดดูนะ ส่วนสูงแค่ 3 นิ้วเท่านั้นนะก็ ประมาณนี้เล็กกว่าพวกงาน 1:18 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเนื่องจากสเกลน้องเขาเป็นเด็กนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ใบหน้าที่ให้มานะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบหน้าที่ยิ้มนะครับ ก็จะทำให้น้องดูน่ารักยิ่งขึ้นนะ <laughs> นี่ แล้วก็ไอ้2อันนี้นะครับดูนะ นะครับ อันนี้ก็แบบเจ้าเล่ห์และอันนี้ก็แบบชำเลืองแอบมองแอบคิดอะไรสักอย่างเนาะ ก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนด้วยกันถึง2คู่นะครับ รวมที่ใส่มาเนี่ยก็รวมแล้วเป็นทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะ ไม่รู้จะรีวิวอะไร ก็ตัวน้องก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าความน่ารักของน้องเขา เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นในส่วนของศีรษะก็สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้นะครับ ตรงจอยก็จะเป็นกลมๆแล้วก็ขยับได้ นะครับ เอาไว้หันองศาเวลาเราจะ ขยับศีรษะนะครับ ก็สามารถขยับได้ประมาณหนึ่ง นะครับ คราวนี้มาดูการเปลี่ยนใบหน้าครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องแงะในส่วนผมด้านหน้าออกมาก่อนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใบหน้านี้คือจะเสียบใส่เหมือนเนนโดรอยอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ พอเวลาเราถอดออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแกนนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องให้เสียบอยู่บริเวณตรงในส่วนที่เป็นผมใช่ไหมครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนใบหน้าได้นะ เอาอันนี้มาใส่นะ หน้ามีม หน้ามีมนะ <laughs> ครับ แล้วก็เปลี่ยนใบหน้านะครับ โดยเอามาประกอบกับในส่วนที่เป็นเส้นผมด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาใน part ผมด้านหน้ามาประกบเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ แต่เห็นไหมฮะดูหน้ามันนะ แหมเข้าใจทำนะ หน้าตาน่ารักแล้วก็กวนๆดีนะครับ นี่ครับ ก็เอามากดใส่ ในส่วนที่เป็น body ตรงนี้นะครับ นี่ มีความเฟี้ยวนะแม่ มันคงจะตลกนะเวลาเอาไปเล่นเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมา มันชวนให้อารมณ์ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาถ่ายรูปจะเป็นยังไงนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Action Figure S.H.F figuarts ANYA FORGER นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับต้องรีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าของน่าจะยังมีอยู่ที่ร้านนะฮะก็ลองไปดูที่ตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ หรือไม่ก็ตามพ่อค้าทั่วๆไปจากหน้าแฟนเพจก็สามารถหาซื้อได้นะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดสำหรับสายท่องเที่ยวเนาะคนที่ชอบออกเที่ยวนอกสถานที่ชอบถ่ายรูป Action Figure ตามจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็อาเนียฟอร์เจอร์ก็น่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะมีติดกระเป๋าไว้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ แล้วเทปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เป็นหัวข้อประเด็นไหนไว้ติดตามกันครับ สวัสดีครับ